วัสดีทุกคน วันนี้ชัยก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมเมืองแหละ แบบว่าชมปราสาทโบราณที่แบบว่าที่เมืองนอกเมืองเซาไซซิตี้ อีกนิดนึงเราจะมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าปราสาทโบราณกันแล้วอ๋อนี่ถึงที่จอดรถแล้วเราก็จะจอดตรงนี้เลย ชึบ นี่ทุกคนเวลาคุณครูพาไปทัศนศึกษาน่ะ คุณครูเคยพาไปทัศนศึกษาที่ปราสาทบ้างไหมปราสาทโบราณน่ะ แต่ว่าที่นี่ดูเหมือนจะแบบปิดแฮะวันนี้ หรือว่าปิดถาวร ป้ายร้านตรงนี้จะเป็นป้ายของฝากนะทุกคน souvenir แต่ว่า มันดูปิดแบบ ปิดตายเลยแฮะ เปิดไม่ได้ด้วย เอ ที่ชายก็จะพาทุกคนมาดูที่นี่ เพราะว่าที่นี่น่ะ มันเป็นปราสาทโบราณที่มีอายุมากถึงแบบว่า100 200 300 400 ปี เชิบ เอ๊ะ เงียบมากแฮะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ยังแบบว่ายังมีที่ให้แบบ ซื้อของฝากใกล้ๆแถวนี้อยู่เลย แต่ว่าตอนนี้ทำไมมันปิดหมดเลยน่ะ เหมือนเป็นปราสาทร้างไปแล้วเลยนะ เอ จะว่าไปเข้ามาในนี้แล้วก็รู้สึกได้ถึงมีแบบพลังงานบางอย่าง พลังงานบางอย่างที่คอยจับตาดูชายเกิลอยู่ แม้ว่าชายเกิลจะอยู่ตรงนี้คนเดียว แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้าใครเห็นอะไรฝากเตือนชายเกิลด้วยนะ ชายเกิลเริ่มขนลุกแปลกๆ แต่ว่าถ้าเราไม่เชื่อว่ามันมี มันก็จะไม่มีแค่นั้นเอง ไม่มี มันไม่มีอะไร เราก็แค่มาเดินชมปราสาทโบราณ นี่เป็นปราสาทโบราณสมัยไหนก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ พวกตึกพวกนี้ทำจาก หิน โดยเฉพาะมันต้องมีมาตั้งแต่ยุคหินแล้วแน่ๆเลย ชัยก็พูดไปเรื่อยนะทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็นส่วนที่แบบว่าเป็นซากปรักหักพัง หลังจากเกิดสงคราม แต่ว่าชัยก็ ขอ เชิบเชิบเชิบ เดินออกห่างจาก อุโมงค์ตรงนั้นดีกว่า ป้อมปราการตรงนั้นมันดูแบบว่า เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่คอยจับตาดูเราอยู่ เชิบเพิ่ม นี่นี่นี่พาทุกคนมาสำรวจด้านใน ด้านในนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นบ้านพักรับรองเล็กๆน้อยๆที่ไว้ พักสำหรับนายทหารน่ะ ส่วนตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน เราสามารถเข้าชมได้แต่ด้านนอก ของปราสาท เชื้อเพิ่มตรงนี้ก็เข้าไม่ได้แฮะ โอ้ ทั้งเมืองนี้มันแบบควรค่าแก่การถ่ายรูปเก็บไว้จริงๆ งั้นฉันก็ขอบันทึกภาพเก็บไว้สักหน่อยนะทุกคน อายกกล้องพร้อม จะถ่ายรูปแล้วนะ โอเค มุมนี้สวย อาจจะใช้ มุมนี้ก็ดี มุมนั้น ก็ดีงาม อุ๊ปส์ รู้สึกว่าอยู่ในนี้คนเดียวไม่ค่อยปลอดภัย พอรู้สึกถึงมีสายตาจับจ้อง ก็ออกไปนั่งรอที่รถละกัน เพราะชายเกิลน่ะ ก็นัดบันนี่ไว้เหมือนกัน แต่บันนี่ยังไม่มา ชายเกิลก็เลยแบบว่า เลยเข้ามาสำรวจเล่นๆเองสักก่อนน่ะ เอาเถอะ นั่งรอในรถดีกว่า รู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะ ชายเกิลไม่อยู่แล้วจ้า ตรงเมื่อกี้มันหลอนเกิน บันนี่ไม่ยอมมาสักทีว่าแต่ อยู่ที่ไหนน่ะ โอ้ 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 บันนี่น่าจะอยู่ที่หอตรงนั้นแน่ๆเลยเชิบพึบ เชิบพึบ เอ้ย เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เอ๊ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล เมื่อไหร่จะมาเนี่ยบันนี่รอนานแล้วนะชายเกิลไหนนัดกันไว้ว่าจะบินสำรวจกันน่ะ
โอ้ฉัน ก็รอเธออยู่ที่ปราสาทอยู่นานเลยน่ะ
แล้วฉันจะไปรอที่ปราสาททำไมบันนี่นัดชายเกิลว่าที่ลานจอดฮอเนี่ยเดินมาทางนี้
โอ้ฉันก็แบบว่ารอเธอจนสำรวจนานแสนนานนานต่อนานนานเท่านาน
สตาร์ทฮอจนเปลืองน้ำมันแล้วเนี่ยขึ้นมาเร็ว
จะเพิ่ม โอ้ย โอ้ต้องไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งโอเค ขึ้นเรียบร้อย
โอ้ตอนนี้เราอยู่กันบนฟ้าแล้วนะชายเกิล
ใช่เลยน่ะ
ใช่อะไรเราอยู่บนฟ้านะ
ก็ใช่ไงเราอยู่บนฟ้า
ก็เราอยู่บนฟ้า จะมาชงมาใช่อะไรอีกอ่ะ
ก็ถูกต้องแล้วเราอยู่บนฟ้ากันอยู่ นั่นไงตรงนั้นตรงนั้น
ตอนนี้เรากำลังสำรวจดูว่ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลบน เมืองนี้หรือเปล่าเพราะชายเกิลบอกว่าชายเกิลเจออะไรหลอนๆใช่ไหม
ใช่เลยเจอมันแบบว่า
ตรงนี้ป่ะชายเกิลเจอน่ะ
แถวนี้แหละมันมีพลังงานบางอย่างจับจ้องเราอยู่นะ นั่นไงนั่นไงมีใครเห็นไหม
โอ้ แต่มันหันมองตลอดเวลาเลยด้วยแฮะ
เฮ้ยมันจับจ้องเราอยู่แบบว่าไม่เกินจริงแบบว่า 100% น่ะ
เอ๊วันนี้ว่าเราน่าจะตาฝาดนะ ลองบินไปที่อื่นดูซิเผื่อมี ตรงหอคอยตรงนู้นน่าจะมีหรือเปล่าลองไปดูซิ
โอ้ตรงนั้นมันเป็นปราสาทโบราณน่ะมันก็เลยมีเป็นธรรมดา
ตรงนี้มีไหมชายเกิลดูซิ
ไม่เห็นอะไรนะ
ไม่มีหรอกเหรอ
ก็ที่ตรงนั้นน่ะที่ฉันไปยืนเฝ้าเธอไปเดินสำรวจรอเธออยู่เป็นนานสองนานจนแบบว่า
ตรง
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
แล้วบ้านร้างตรงนี้มีไหมลองไปดูซิ
เอ๊ บ้านร้างตรงนั้น
ไม่มีเนาะ
ไม่เห็นอะไรนะ
โอเคงั้นเราบินวนกลับไปที่เดิม
ตรงไหนที่มีเราจะสัมผัสได้แบบไม่เกินจริง
หรือเสาตรงนี้มีไหมเนี่ยเสากระโดงใหญ่ๆตรงเนี้ย
ถ้ามีก็คงเห็นมันเกาะเสาอยู่น่ะ
ไม่มีอีกแล้ว
ว่างเปล่า
ถ้าอย่างงั้นกลับไปที่เดิมเมื่อกี้เราน่าจะตาฝาดกันอยู่
ฉันได้พาทุกคนเข้าไปสำรวจในปราสาทโบราณ100 200 300 400 500 ปีตรงนี้มาแล้วน่ะ
ตกลงมันกี่ปีนะ
แอบไม่รู้สินะ โอ้ พอยัง ลงจอดได้ดีไหมฉันรู้สึกแบบว่า เหมือนมัน
มันนี่ไม่เห็นเลยนะชายเกิล
เอียงเอียงเวียนหัวเล็กน้อยลงจอดก่อนแล้วเราจะเห็นมัน
โอ้ต้องลงจอดก่อนเหรอ
เอ๊ะแต่มันไม่มีที่ให้จอดฮอเราจะจอดยังไงน่ะ
นั่นน่ะสิบินขึ้นต่อดีกว่า จอดตรงไหนได้บ้างน่ะ โอ้ตรงลานกว้างใหญ่ๆตรงนั้นน่าจะได้แฮะ
ได้ไหมได้ไหม เออ น่าจะได้อยู่นะ
ลงจอด
ได้อยู่ที่แปลว่า ได้ไม่ได้มาลุ้นกัน เออ ค่อยๆลงค่อยๆลง
ลงจอด ยังไงลานตรงเนี้ยบันนี่จะลงจอดตรงนี้
โอเคถูก จุดตรงนี้แหละเป็นที่จอดรถสำหรับปราสาทนี้
โอเค เรียบร้อย
ชึบ
อ่ะ ไหน บันนี่ไม่เห็นเลยว่ามันจะมีนะชายเกิลไปดูซิ
ดูสินี่ฉันคิดว่ามันเป็นปราสาทที่แบบคนยังมาเที่ยวกันอยู่แต่ที่ไหนได้ทุกอย่างปิดร้างไปหมดแล้วน่ะ
ชายเกิลเธอก็คิดมากไปเองนะ
เอ๊ะ
ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีตัวอะไรแบบนี้อยู่บนนั้นเลยนะ
เอ๊ะฉัน คิดฉันเห็นจริงๆนะเอ๊ะ
ไหนอยู่ตรงไหน
เอ้า
ตรงไหน
บันนี่เธอหันหลังสิ
หันหลัง หันหลัง
หันหลังหันหลังแบบหันหลัง180องศา
หันหลังแล้วเป็นสีฟ้าวิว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  แบบไหน
เยอะเกินไปนะกลับหลังหัน
กับหลังหัน
เออ เฮ้ยบันนี่เธอ ฉันบอกแล้ว
โอ้ ตัวอะไรน่ะ ตาดำๆคล้ำๆมองเราอยู่ด้วย
มันมองเราอยู่ฉันเก็บภาพไว้แล้วด้วยน่ะเก็บภาพ แล้วก็พบว่า
โอ้โอ้ มีคนอยู่ข้างบนชายเกิลเราต้องขับฮอไปช่วยน่ะ
มันอยู่ในภาพ เอ้า มันฉันรู้สึกได้เหมือนมันไม่ใช่คนนะ
ฉันว่าต้องเป็นคนแน่เลยเราต้องขับฮอไปช่วยชายเกิลเร็ว
โอ้ตายแล้วเราจะต้องไปช่วยเขาจริงๆเหรอ
มีคนติดอยู่บนยอดหอคอย
เฮ้ยเธอเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่า ฉันเป็นเจ้าหญิงคนต่อไป
ไม่เคยฟัง คนขอความช่วยเหลือเราก็ต้องไปช่วยชายเกิลเราอย่าทำตัวแล้งน้ำใจนะ
โอ้
ทุกคนคิดว่ายังไง เราไม่ควรแล้งน้ำใจกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะ ว้าว
ก็แบบนั้นแหละแต่ว่า ฉันว่า ลางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ลางอะไรอ่ะ
ลางร้ายน่ะ
ไม่มีหรอกลางร้ายน่ะ นี่เรากำลังบินขึ้นไปช่วย
เเพอช่วยยังไงนะ
นี่ไง มา ขึ้นมา
เย้
ว้าย
ย ฉันบอกแล้วมันมีลางร้าย
ปีนต้องปีนไปช่วยชายเกิล
เอาจริงอะ
จริงสิ
แล้วฉันต้องช่วยด้วยไหม
มาเร็ว
โอ้ย ขนลุกสู
ช่วยเขาต้องช่วยเขา
้
โอเค ถึงแล้ว
โอ้
กลับบ้านกัน
ยา
เอ้า เอ้า ทำไมต้องตีบันนี่ด้วยน่ะ
ย ฉันบอกแล้วว่า ขนลุกสู
ว้าย
้
เอ้า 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 อ้า
เอ้าบันนี่ จะบันนี่อยู่ไหนโอ้ยฉันโดนถีบลงมานะ โอ้ย โอ้ บันนี่ เธอยังอยู่ดีอยู่ไหมน่ะหรือโดนเอาไปชำแหละแล้ว
อยู่ไม่ดีแล้วชายเกิล ฉันว่ามันคือตัวร้าย วายร้ายเราไม่ต้อง เราไม่ควรให้ความช่วยเหลือวายร้าย
ฉันบอกเธอแล้วบอกไหนเออยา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 ย ฉันว่า เราไปอยู่ในที่ของมันมากกว่า โอ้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  เย้ยโดนตามเฮ้ยตายแล้วโดนตาม เราจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้โอ้เมื่อกี้มันมีอะไรน่ะ เฮ้ย เราจะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่ในนี่โอ้อะไรนะโอ้โอ้มีดอกไม้ต้นไม้อะไรเนี่ย ทำไมมีต้นไม้ขึ้นตรงนี้โอ้ วิ่งหนีแบบสับขับหลอกอ๋อฉันรู้สึกว่าถูกดึงดูดพลังชีวิตโอ้เฮ้ย โอ้ my god โอ้จนมุมหรือยังโอ้ใครเฮ้ยฉันก็ยังใคร เฮ้ย ฉันว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันกำลังหาตัวตายตัวแทนนะ เอ้ย เราจะถูกจองจำอยู่ที่นี่ตลอดไป
ฉันว่า ฉันไม่ควรให้ความช่วยเหลือคนแบบนี้เลยนะ สรุปเขาคือคนหรือคือผีนะ
ดูจากตอนนี้แล้ว ไม่น่าจะใช่คนแล้วแหละ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วย ไม่น่าเลยเจอจังๆเต็มสองตา